เราอยากให้คนเตออกมาไล่อินเดียด้วย อินเดียเขาเรียกว่าแขกที่ว่าคนมีเงินมีสตังค์อยู่ เพราะว่าเห็นคนเตเก่งกับต่างดาวจังเลยนะ อยากถามว่าทำไมอ่ะ เวลาเมียนมากัมพูชาไปทำบุญถือธงชาติไปทำบุญนะ ไม่ให้ยกธงชาติไม่ให้ทำอะไร
สาวเขมรอยากลองของอัดคลิปฝากถึงเต้อาชีวะทำไมพม่าเขมรมาชูธงในประเทศไทยไม่ได้อย่าเก่งแต่กับพม่าเขมร ล่าสุดครับมันก็มีสาวเขมรคนหนึ่งนะครับได้ออกมาอัดคลิปทำนองที่ว่าเฮ้ยทำไมพม่าเขมรมาชูธงในประเทศไทยไม่ได้ชูธงทีไรเนี่ยเป็นเรื่องทุกทีโดยเนื้อหาที่คนเขมรพูดนี้นะครับก็จะมีเนื้อหาแบบนี้ครับว่า อยากถามคนไทยบางกลุ่มว่าทำไมเวลาพม่ากัมพูชาไปทำบุญหรือยกธงชาติไปทำบุญเอ่ยกฐินเอ่ยคนไทยจะบอกว่าเอ้ยอย่ามายกธงชาติในประเทศไทยนะถามหน่อยอินเดียทำไมมายกธงชาติได้มาเดินขบวนได้ไม่เห็นว่าอะไรเลยแต่พอที่พม่าเขมรทำบ้างก็มาด่าอ่ะเดี๋ยวลองไปดูคลิปนี้กันดูครับ
สวัสดีค่ะ อยากจะบอกว่าเหมือนคลิป ที่เราโพสต์ไปแล้วอะ อยากถาม ไม่ใช่เข้ากายถึงอะไรนะ แต่อันนี้ งงมากเลย แล้วก็อยากถามว่า คนไทย เป็นบางกลุ่มอะบางกลุ่มน้อยๆ อยากถามว่า ทำไมอะ เวลาเมียนมากัมพูชา ไปทำบุญหรือยกธงชาติ เวลาถือธงชาติไปทำบุญนะกฐินเอ่ยหรือทำบุญป่าเอ่ยทำอะไรก็แล้วแต่ทำไมวะ เอ๊ะพวกมึง ไม่ต้องมายกธงชาติกับประเทศกูประเทศไทยนะ ไม่ให้ยกธงชาติไม่ให้ทำอะไร เอ๊ะถามหน่อยเนี่ยอินเดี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 ยมายกธงชาติได้แล้วเดินเป็นกระบวนได้ไม่เห็นว่าอะไรเลยแต่กัมพูชากับเมียนมาอีนี่อีนู่นอีนั่นต่างด้าว
ก่อนหน้านั้นนะครับคุณผู้ชมครับมันก็มีอีกคลิปหนึ่งที่หญิงเขมรคนนี้นี่แหละอัดเอาไว้ถึงคุณเต้อาชีวะแบบนี้นะครับว่าทุกคนรู้ไหมเมื่อก่อนเรายกธงชาติไปทำบุญเราโดนด่าโดนว่าว่าเป็นต่างด้าวมาทำอะไรที่ประเทศไทยไม่ต้องมายกธงชาติเราก็ไม่อยากดราม่าไม่อยากอะไรหรอกแต่ตอนนี้มีอินเดียยกธงชาติเดินเป็นขบวนเลยนะเดินเป็นขบวนอยู่ในเซ็นทรัลเวิลด์เขามาเรียกร้องสิทธิ์ของเขาว่าถูกทำร้ายหรืออาจจะเพราะเดือดร้อนแต่ตอนนี้เราอยากให้คุณเต้ออกมาไล่อินเดียด้วยคนอินเดียมาเดินชูธงที่เซ็นทรัลเวิลด์คุณเต้ออกมาไล่ด้วยนะเพราะเห็นคุณเต้เก่งกับพวกต่างด้าวจังเลยอ่ะเดี๋ยวมาดูคลิปนี้กันครับ
ทุกๆคนทุกๆคนรู้ไหมเมื่อก่อนเรายกธงชาติเดินทำบุญไม่ได้เลยนะ ด่าว่าเราเป็นต่างดาวเป็นอย่างนี้อย่างงู้นอย่างนั้นมาทำอะไรที่ประเทศไทยไม่ต้องมายกธงชาติอยู่ประเทศไทยเราไม่อยากด่ามาเราไม่อยากว่าอะไรหรอกแต่ตอนนี้อินเดียยกธงชาติเดินเป็นกระบวนด้วยนะทุกคนเดินเป็นกระบวนอยู่ในเซ็นทรัลเวิลด์เลยนะ เขาเรียกร้องสิทธิ์ของเขา ให้โลกรู้ว่าเขาอะโดนทำร้ายหรือว่าประชาชนเขาโดนเดือดร้อนอย่างนี้อย่างงู้นอย่างนั้นแต่ตอนนี้เราอะอยากให้คนเตะออกมาไล่อินเดียด้วยอินเดียเขาเรียกว่าแขกที่ว่าคนมีเงินมีสตังค์อยู่ประตูน้ำหรือว่า อยู่ตรงเซ็นทรัลเวิลด์เห็นเขาเดินเป็นกระบวนคนเตะออกมาไล่ด้วยนะช่วยด้วยคนเตะออกมาไล่ด้วยช่วยด้วยเพราะว่าเห็นคนเตะเก่งกับต่างดาวจังเลยนะ
คือทั้งหมดทั้งมวลที่ฟังมาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมว่าไหมครับว่าคนปกติที่ไหนเขาจะถือธงชาติไปทำบุญกันก็เลยมีคนไทยนะครับมาคอมเมนต์กันแบบนี้ครับว่าเม้นแรกนะครับเขียนเอาไว้แบบนี้ทำบุญก็คือทำบุญจะยกธงชาติไปทำไมครับ เม้นที่2ต่อมาก็บอกว่าคนประเทศนี้มักจะมีปัญหากับธงชาติมากคนไทยเองอยู่ในประเทศไทยเวลาไปไหนมาไหนไม่จำเป็นต้องถือธงชาติถ้าอยากจะมีธงชาติเขาก็มักจะเอาไว้ที่หน้าบ้าน เม้นที่3ต่อมาครับก็บอกว่ามันจะถือธงชาติไปทำบุญทำไมอ่ะไปเข้าห้องน้ำต้องถือธงชาติเข้าห้องน้ำด้วยไหมมีเพศสัมพันธ์กับผัวต้องถือธงชาติด้วยไหม เมนที่4ต่อมาครับก็บอกว่าต้องถามตัวเองก่อนว่าไปทำบุญจะถือธงเพื่ออะไรจุดประสงค์อะไรพม่าลาวไม่เห็นเขาต้องถือธงช่วยศึกษาด้วยว่าเขมรทำกับไทยไว้ยังไงบ้างมาอยู่มาหากินประเทศเขาทำไมไม่เคารพกฎหมายประเทศของเขา และเมนที่5ครับก็บอกว่าปากเรียกแขกมากแสบจริงๆ
สวัสดีค่ะ อยากจะบอกว่าเหมือนคลิป ที่เราโพสต์ไปแล้วอะ อยากถาม ไม่ใช่เข้ากายถึงอะไรนะแต่อันนี้ งงมากเลย แล้วก็อยากถามว่า คนไทย เป็นบางกลุ่มอะบางกลุ่มน้อยๆ อยากถามว่า ทำไมอะ เวลาเมียนมากัมพูชา ไปทำบุญหรือยกธงชาติ เวลาถือธงชาติไปทำบุญนะกฐินเอ่ยหรือทำบุญป่าเอ่ยทำอะไรก็แล้วแต่ทำไมวะ เอ๊ะพวกมึง ไม่ต้องมายกธงชาติกับประเทศกูประเทศไทยนะ ไม่ให้ยกธงชาติไม่ให้ทำอะไร เอ๊ะถามหน่อยเนี่ยอินเดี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 ยมายกธงชาติได้แล้วเดินเป็นกระบวนได้ไม่เห็นว่าอะไรเลยแต่กัมพูชากับเมียนมาอีนี่อีนู่นอีนั่นต่างด้าว
อ่ะแล้วคุณผู้ชมนะครับคิดเห็นยังไงบ้างกับเรื่องนี้ก็เข้ามาคอมเมนต์กันที่ด้านล่างได้เลยนะครับ